สวัสดีค่ะ พบกับแอมมี่มีมาโชว์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอมมี่จะมาแกะกล่องของเล่นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวปิดซีรีส์นะคะของ Animal Palette ค่ะ แอมจะบอกว่าอันนี้นะคะทาง JP เนี่ยเขาได้ร่วมมือกันทำกับ COARSE นะคะ หน้าตาน้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเขาก็จะมาเป็นเซตด้วยกันนะคะ ก็จะมี MAMBO Countdown นะคะกับ Little Bandit Set นะคะ โดย Little Bandit Set นี้นะคะ ก็จะมี No Regrets นะคะกับ Countdown ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวเล็กก่อนนะคะ ขอ No Regrets ก่อนเลยค่ะ ตัวแรก แกะออกมานะคะ อย่างแรกที่แอมเห็นเลยก็คือ เขาจะมีสติกเกอร์ใสๆนะคะ แปะทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเหมือนแบบ สีเงินเงินสะท้อนแสงนะคะ อันนี้ก็จะแปะมานะคะ นี่ค่ะ นี่คือตัวแรกนะคะ No Regrets ค่ะ นี่น้องมาแบบนี้ มีแบบว่ามี prop ด้วย เดี๋ยวมาดูตัวที่2ไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับเขาดาวตัวนี้นะคะ ก็คือเนี่ยมือข้างนึงเขาถือลูกโป่งนะคะ อีกข้างนึงเหมือนเขาถือเข็มอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขากำลังแบบจะจิ้มลูกโป่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาในชื่อเป็นเขาดาวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูน้อง MAMBO ตัวใหญ่กันนะคะ น้อง MAMBO ตัวใหญ่นี้นะคะ เขามาในขนาด 7 นิ้วค่ะทุกคน เหมือนกันเลยค่ะ กล่องของ COARSE นะคะ เขาก็จะมีสติกเกอร์สีเงินเงินสะท้อนแสงแปะอยู่แบบนี้ค่ะ JPX กับ COARSE นะคะ ตัดไปเลย อันนี้คืออะไร อ๋อ COARSE Family and Friends นะคะ อันนี้เราก็เก็บสะสมไว้ค่ะ ก็จะมีอันนี้บุมา โอ้ พอเป็นตัวใหญ่แล้วแบบ ดูดีเลยทุกคน เขาดาวอันนี้คือเขาแบบจะจุดระเบิด นี่ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับ MAMBO ตัวนี้นะคะ ถ้าแอมจำไม่ผิดเนี่ย เขาจะเป็น Glow in the Dark นะคะ ก็คือจะเป็นเรืองแสงในที่มืดค่ะ ค่ะสำหรับราคาน้องที่แอมได้มานะคะ น้องคู่เล็กอันนี้นะคะ แอมได้มาในราคา 2,200 บาทค่ะ ส่วนตัวใหญ่อันนี้นะคะ แอมได้มาในราคา 4,500 บาทค่ะ สำหรับราคานี้ที่แอมได้มานะคะ ก็คือเป็นราคา Official เลยนะคะ ที่เขาขายในงาน Toy Fair นั่นเองค่ะ แต่หลังจากที่งาน Toy Fair จบไปแล้วเนี่ยแอมก็เห็นบางคนเอามาปล่อยนะคะ ในราคาที่ถูกที่ต่ำกว่าราคาที่แอมได้มานะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะของวงการพวก designer toy อะค่ะว่าถ้าตัวไหนที่แบบมีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูงเนี้ยราคาที่ หลังจากที่ปล่อยออกมาแล้วหรือหมดแล้วหรือว่าคนเอามาปล่อยทีหลังเนี่ยราคามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่คนแบบอาจจะไม่ได้นิยมมาก หรือว่าความต้องการไม่ได้สูงมากเนี้ยค่ะ บางทีพอแบบหมดไปแล้วเนี้ยเขาเอามาปล่อยกันขายกันย้อนขายกันแบบ หลังมาเนี้ยราคามันก็อาจจะตกลงต่ำลงนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ อย่างอันเนี้ยก็เป็น limited edition เหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้วยความต้องการของตลาดหรือว่าคนอาจจะแบบไม่ได้นิยมเล่นมากเนี้ยค่ะ ราคาที่เขามาขายกันหลังจากที่หมด Toy Fair ไปแล้วเนี่ยราคามันก็เลยค่อนข้างถูกลงค่ะ ค่ะเนี่ยก็ถือว่าแอมมารีวิวนะคะ มา unbox ให้ดูน้องนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง เจ้าตัวปิดซีรีส์อันนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ ช่วงนี้ราคาก็น่าจะถูกลงแล้วค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์หรือว่าอยากจะมาพูดคุยอะไรแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ ก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าแอมจะมารีวิวอะไรมา unbox อะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ ไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย